ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็ผมเป๊ป ก็นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว IS นะครับ โอ้ขอบอกเลยครับคันนี้เนี่ยปั๊มตังนานมาก ผมจะได้มันมาเนี่ย รู้สึกจะปวดร้าวเนื่องจาก ว่า ผมอัพเกือบจะหมดแล้วครับเหลือแค่เครื่องยนต์ นี่ครับของ IX เลยนะครับนี่ ของแบบ IX เชียวนะ คิดดูสิมันจะเร็วแค่ไหนล่ะ ก็จะเร็วใช้ได้เลยล่ะ ผมก็จะอัพเป็น IS 3 ต่อ แล้วก็จะเป็น IS 8 ไปนะครับ นี่มันใช้เครื่องยนต์ของ IS 8 นี่ครับนี่ เนาะก็แรงใช้ได้เลย ก็ตอนนี้ผมเพิ่งมาอัดนะครับพอดี ก็เลย เสียง ก็ยังไม่ค่อยพร้อมสักเท่าไหร่หรอกครับแต่ว่า ช่องผมไม่ค่อยมี ไม่ค่อยอะไร เยอะแยะครับก็เลยรีบทำดีกว่า รีบทำตอนนี้ครับเนี่ยครับ IS 7 IS 7 ดูรูปร่างจะแปลกๆนะครับเนื่องจากสมัยใหม่เนี่ย เกราะป้อมปืนเนี่ยต้องหนาเป็นพิเศษอยู่แล้วครับถ้าคนอื่นเขายิงโดนป้อมปืนเราเนี่ยเราก็ตายหมดสิครับ ส่วน S1 เนี่ยรู้สึกว่าจะมีปัญหาตรงที่ ฝาถังนะครับฝาถังเนี่ยมัน ยังไงดีล่ะมันยืดออกมาเยอะเกินไปหน่อย IS 3 จึงได้มีการปรับเปลี่ยนให้เป็นอย่างนี้นะครับ ตัวถังก็เปลี่ยนด้วย แล้วก็ส่วนเขาก็บอกป้อมปืนอันนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมาของ IS 3 อาจจะผมขอ รีวิวก่อนนะครับว่า IS 3 มีอะไรบ้าง IS 2 IS นะครับมีอะไรบ้าง IS 2 นะครับ IS 2 มี IS 2 นะครับมีความทนทานอยู่ที่ 1,400 นะครับหน่วย กรอบนะครับ ป้อมปืนด้านหน้าหนา140นะครับ ส่วนด้านข้างกับด้านหลังเนี่ยหนา90นะครับ ส่วนตัวถังเนี่ย ด้านหน้า152นะครับเอ้ย55ครับ เริ่ม155นะครับตัวถังด้านหน้านะครับ ส่วนด้านข้าง90นะครับด้านหลัง60นะครับ โอกาสไฟไหม้ นะครับก็มีแค่ 15% นะครับ และการมองเห็นนะครับอยู่ที่ 202.8 นะครับ การซ่อนตัวนะครับ การ ขณะอยู่นิ่งๆนะครับ 22% ครับ การกำลังเล่น 15 นะครับ เมื่อทำการยิง 4 นะครับ ความเสียหายต่อนัด อยู่ที่ 1,396 นะครับแต่ผมยิงไม่ค่อยถึงนะครับ และการบรรจุนะครับอยู่ที่ 17.9 นะครับ เจาะเกราะ โดยเฉลี่ยก็ เจาะเกราะครับอยู่ที่175 นะครับ อันนี้กระสุนนะครับกระสุนเจาะเกราะเนี่ยจะอยู่ที่175มิลนะครับ เจาะเกราะผสมแบบแข็งนะครับจะอยู่ที่277มิลนะครับระเบิดแรงสูงอยู่ที่61มิลลิเมตร61มิลนะครับ ความเสียหายโดยเฉลี่ยนะครับเจาะเกราะจะอยู่ที่400นะครับ เจาะเกราะผสมแบบแข็งนะครับอยู่ที่ 3,400 นะครับหรือ FCR นั่นเอง ส่วนระเบิดแรงสูงนะครับอยู่ที่500นะครับโอ้ระเบิดแรงสูงนี่มันแรงจริงนะครับเวลาการเล็งนะครับอยู่ที่ 9.4 วินะครับ แล้วก็ การกระจายของกระสุนครับ ก็อยู่ที่ 0.504 เมตรนะครับ มุมการหันของปืนนะครับ ขึ้นอยู่ครับอยู่ที่ 25 ลงอยู่ที่ 6 นะครับ โอ้ขึ้นนี่ก็เยอะนะครับแต่ว่าลงนี่ไม่ค่อยได้เลย ก็นะครับก็มันมีเอาไว้ ที่จะเหมือนเล็งเฉยๆจากระยะไกลครับ ความคล่องตัวนะครับอยู่ที่ความเร็วสูงสุดนะครับ เดินหน้า34 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ถอยหลังอยู่ที่14 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็รถถังหนักก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ถอยหลังจะเบาหน่อย เนาะ ส่วนใหญ่เนี่ย เนาะเข้าใจเนาะ โอเคนะครับก็ส่วน ตรงที่มี ความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อัตราส่วนพลังงานหนักนะครับ อ๋อที่เหลือก็ไปหาลองอ่านละกันเอาเองนะครับ นะ โอเคนะครับก็เราจะไปลองเล่นกันเลยเพราะผมก็จะนอนแล้วนะครับ โอเคครับไปกันเลย ก็ถ้ามีคำหยาบ หรือเสียงรบกวนนิดนิดหน่อยๆก็ ขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะครับ โอเคเนาะ
เบสเอากล่องออกสิลูก
ครับ
แล้วจะนอนยังไงลูก เอาไปไว้ฝั่งนู้นเลย ข้ามทะลุไปเลย นะโทรศัพท์อยู่ได้ไหมโทรศัพท์ได้อยู่
โอเคนะมาละโอเคไทเกอร์ยิงจะปี้เลย ไม่เคยเห็นไอเอสเหรอ ฮะ reload ตอนนี้นะครับอยู่ที่ 17.2 วินะครับ จากพลรถไทย
เดี๋ยวส่งไปสนามหลวงเลย
กำลังทำคลิปอยู่อย่าเพิ่งพูดได้ไหม
และยิงเล่น
9 ตุลา
เพื่อ ทำจริงยิงเล่นเพื่ออะไรนะไทเกอร์ฮัลโหล K2 รู้สึกว่าจะใช้ป้อมปืน152 มิลลิเมตร มันเห็นอะไรบินมาแถวๆนี้
ปิดซะลูก
ออกไปเลยอย่าเพิ่งปิดเดี๋ยวมาดูข่าว
มันไม่จะปวดที่
โอเคเนาะเราก็จะตาม K2 ไป
เดี๋ยวท้องสิ
Hello MC A2 E เบียด ต้องอยู่แถวๆนี้ผมเห็นแถวนี้นะโอเชียละ เพียบเลย ไม่น่ามาเลยวะ ไม่คุ้มกับที่มาเลย คุ้มอยู่นะคุ้มอยู่นะ ไม่เห็นกูก็เสร็จกู
มันจะเข้าน้ำ
โดนแล้วโดนแล้ว โดนเล่นแล้วกูโดนเล่นแล้ว เห็นมึงหรอกไอ้หนู ไม่เห็นมึงหรอกไอ้เวนไม่ โดนแต่เป็นไม่เห็น เจ้ากัน เนาะ ต้องถอยกันนะครับ โอ้โหเน็ตกากชิบเพงเลย เย็ดแม่ มึงอะไรเนี่ย ฮะ เล่นลิ้นเหรอเราอะ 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 เอาอันนี้อะไรล่ะอ๋อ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  SU 100อะไรของมึงเนี่ย เฮ้อ คิดว่ายิงกูได้ก็ยิงดิ เจ็บนะ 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 ยิงไม่เจ็บนะ เฮ้ย นี่มาจากไหนนี่ อุ้ย จากไหนนี่ มันจะมีตัวเห่มานะครับ อู้ เพื่อนก็ได้ระเบิดหัวไปแล้วครับ โอ้ย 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 สวัสดีครับ ให้ช่วยไหม ตุ้มเลย <laughs> เก็บไป3คันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องแพ้ไปสามรอบ เอ้ย 4รอบดิ ใช่แล้ว 4รอบ ผมก็เลยมาเชื่อว่ามันเป็นโชคของผมแล้วล่ะ มันอยู่ที่ดวงกับผม ว่าผมจะได้อยู่กับใคร มากับใคร โอเคครับชนะแล้ว เรื่องนี้ครับ ชูปืนขึ้นฟ้า แล้วก็ยิง ฉลอง1ครั้ง จีจีครับ นี่ โอ้ รูบักเอกเลย รูกระสุนรูบักเอกเลยอะ ทำไมมึงติดลบไอ้สัส ก็ ถ้า damage ไม่เยอะก็ไม่ได้ของดีนักหรอก ไปอยู่
นี่หนูขยับมาโน่นเลย เข้าไปขยับไปโน่นขยับไปโน่นดิ คุย สีม่วงสีชมพูมาลูก
โอเคครับ โอเคนะครับมาละโอเค ก็นะครับว่าเราฆ่าใครกันมา ก็คนเราฆ่านะครับมี MCS 3E8 นะครับ เชอร์แมนนะครับคันนี้ก็คือเชอร์แมนฟิลลี่แหละผมทำ damage ใส่มันไป540นะครับ
โดยเฉพาะที่นี่
โอ้แล้วก็ส่วนจำนวนการเจาะเกราะนะครับ
อยู่บนรอยเลื่อน
ส่วนนี้แค่พอประมาณนะครับ ส่วนนี้ช่วยทำลายแล้วก็ ทำความเสียหายแล้วก็ทำลายค่าศึกแล้วทำให้ตีความเสียหายด้วยนะครับอันนี้
การบิน
ช่วยทำลายเฉยๆนะครับ
ไม่มีใครเหมือน
ไม่รู้ผมไปช่วยตอนไหนนะอันนี้
ว่าไม่จำเป็นต้องเลิกบริการ
ความเสียหายนะครับโอ้
เหมือนเจ้าของ
3 คันแต่เงินกูแม่ง
ไม่อยากขยาย
หายไปไหน
ตอนนี้เขาเล่นหุ้นและหวังว่าจะมีเงินพอจะซื้อ 747 ในจินตนาการเป็นของตัวเองได้ในสักวัน ตอนนี้ 747-400S ถูกตัดออกจากกองทัพอย่างรวดเร็ว หลายเครื่องถูกฉีกเป็นชิ้นๆ มันคือความอัปยศ
โอเคนะครับก็จะลองไปเล่นอีกรอบนะครับ โอ้ผมลืมไปนะครับผมมี APCR อยู่
คนส่วนใหญ่
แต่ว่านั้นนะสิแพงมันแพงนะครับแบบ
ดีที่สุดสำหรับการเดินทาง
อย่างเงี้ย แพงมากครับ
มีวิสัยทัศน์อย่างบรูซก็ทำให้เราได้
ก็ไปกันต่อเลย
ว่า ไม่ควรมองสิ่งของใดๆเป็นแค่ของไร้ค่า แรงบันดาลใจให้ผู้คนใช้ชีวิตในรูปแบบที่สง่างามไม่เหมือนใคร ล้วนมาจากปรัชญาและความมุ่งมั่นส่วนบุคคล ที่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิต บ้านที่เราเห็นมานั้นรับรองบ้าเต็มขั้นไม่ต้องสงสัย แล้วใครสนล่ะ บางทีเราต่างหาก
เบสนี่มันเคยเล่นไปยัง
ทำตัว
เคยแล้ว
เหมือนกันไหมคนละอันมั้ง
อันเดียวกัน แต่แค่เรามาช้า วันนี้ครับมาละมาโอเค นี่ ป้อมปืนนี่คือยาวมากเลยครับ เราจะไปจาก Q1S นะครับ ช่วย เป็น support ให้ Q1S นะครับ Q1S ไปไหนผมไปด้วยนะครับ ไปไหนไปกันนะ Q1S เพราะ Q1S เนี่ยมันก็จะอัพผมอยู่แล้วเนี่ย ผมก็เล่น Q1S มาก่อนแหละเนาะ ก็เล่นมันมาก่อนแหละ ก็ตามไปนะครับ ตามไป ป้อมปืนอันเดียวกัน <laughs> ตัวป้อมเนี่ยอันเดียวกัน แต่ตัวของกระบอกป้อมปืนเนี่ยคนละอันกันครับ ของผมหนากว่านะครับ ของส่วนของป้อมปืนเนี่ยหนากว่าเยอะ หนาแค่นั้นหนาเลยเนาะ เฮ้ยบีโดนอยู่ได้ไง ต้องลงไปเคยกับ โฮนิละ เอ้ยไม่ใช่ดิ โอนิ เร็วเลยวะ โอนิเหรอ ใช่โอนิปะ ถ้าคณะใครรู้จักก็ ช่วยเฉยด้วยช่วยเชียร์แล้ววันนี้ โฮนิ โฮนิจัง โฮนิ ผมจะไปคุยหน่อยนะครับ ขอคุยด้วยหน่อยนะครับ ไทเกอร์ไม่อยากคุยกับมึงหรอก ไปไกล เกลียดไทเกอร์จะเป่งเลยครับ เฮ้ย นานี้ นานี้ ยิงก่อนหน้ากูไม่เข้าสิ ตื่ม ระเบิดใช้เลย ทำไมนัดเดียวอยู่ดีก็ระเบิดเลยวะ เพราะจริงปกติผมไม่ได้ยิงนัดเดียวระเบิดนี่เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอนี้น่าสน โอนี้น่าสนดิอะ ยุ่งหน่อยดิ ไปลงนรกกูหน่อยเถอะ กูไปลงนรกแทนก็ได้วะ เชี่ย จะเป่ง ไอเซนต้า KCKU ชื่ออะไรมันเนี่ย KCKU ไหนวะ โอ้คันแรก โอ้มันใช้แจ็คแพนเทอร์ เชี่ยว่าไม่เจาะเขาได้ไง ไม่ใช้แจ็คแพนเทอร์เอ็ดแม่ เดี๋ยวครูเซเดอร์ แบบรุ่นปรับปรุงเป็น คลาวเดอร์นะครับ คลาวเดอร์นี่คลาวเดอร์ ได้ต้นแบบป้อมปืนมาจาก ไอ้ รถถังเชอร์ชิล เนาะแต่มัน ก็ไม่ได้หนาเลยมาก นอกจากปืนแม่งโคตรจะเบาเลย แถมแม่งกระสุนได้ง่ายชิบหาย ดูเข้า Q1S น่าสงสารมาก โดนทิ้งให้สู้กับเพื่อน เพื่อนนี่ไม่ช่วยเลย หวัดดี ฉันมาแล้ว ไปลงรถซะไอ้เป็ด K1S นี่เก่งจริง K1S นี่เก่งจริง เก่งจริงเหมือนใครบางคนเลย มันต้องไปยิงไทเกอร์ แต่มันโดนยิงตายก่อนน่ากลัวแล้ว อินดี้วิ่งมาไทเกอร์ไปลงนรกซะปั๊ม เรียกแจ็คแพนเทอร์ ไอ้มา โรเร็ว อู้นายช้าไปนะ นายช้าไปนะ บางทีเนี่ยตุ่ม กระสุนเด้งออก นี่ครับ นี่ยิงดู85ยิงครับ โอ้โห แต่พวกแพ้ไอ้สัตว์เอ้ย
มาแล้ว มันเป็นเหล็กรอมันร้อนไงไม่ใช่เตาถ่านใช่ไหม
โอ้เย่ฮี
โตถ่านก็รีบถ่าน เอาเราไปวางแต่เช้าแล้วทำไมรีบ
มันไม่ถ่านต้องเอาถ่านใส่ไปข้างในอันนี้มันเป็นเตารีดเหล็กรอวางบนนั้น
ผลิตนะครับ
ก็ยายกัน
เป็นผ้าที่ รีดแล้วโดยเตารีดโบราณของคุณปู่นะครับ ส่วนด้านนี้จะเห็นได้ว่ามีความ ชัดเจนในความแตกต่างคือด้านนี้ยังไม่ได้รีดผมหยิบออกจากตู้แล้วก็เอามาใส่เลย เนี่ยครับพอรีดแล้วดูมีสปริงขึ้นเลย อันนี้คือผ้ายีนรีดแล้วถ้าเป็นเสื้อยืด รีดได้ ได้ทุกอย่าง ได้ทุกอย่าง เดี๋ยวให้น้องเสื้อยืดแล้วกันนะครับ
ข้างใน มีแต่เคยเปิดพื้นที่อยู่นี้
เอาเลยเหรอเอาเลยเหรอ โอ้เปล่าเอามือบิดกางเกงไปนิดนึง
ไปกันต่อเลยนะครับไปกันเลย เดี๋ยว จัดสตาร์นี่สตาร์สุดท้ายแล้วก็ ผมก็จะ เกาแล้วปิดคลิปเลยนะครับ ถ้าดูไทยกูแพ้ไอ้เหี้ย ไปตูมีโอ้โห แต่ละคัน ไม่ เชียร์จิบหาย แล้วก็มีไทเกอร์ครับ โอเคตื่นนะ ผู้ทหารก็นั่งร้องเลย
การรีดเสื้อแบบโบราณมันไม่ง่ายเลยคุณปู่ครับ
เอ๊ะ
โบราณแบบนี้มีที่เดียวในอยุธยาหรือเปล่าครับ
ไอ ช่วยด้วย เออ นะ
และเกิดขึ้นที่นี่ฮะ ในโทรทัศน์ไม่มีที่ไหนเลยนี่แหละครับที่เดียวในอยุธยาและที่เดียวในประเทศไทยครับ
รู้หรอกนะไทเกอร์ มันต้องเป็นความช่วยเหลือ ลิงอู้ ไม่สาวน้อยเธอจะตอนนี้จริงนะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่อำเภอคำม่วงนะครับที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับเราจะมา
คันนี้ ผมบอกเลยป้อมแม่ง
บ้านเชฟเรียวนะครับซึ่งเชฟเรียวเนี่ยเขามีกลุ่มของเขาด้วยก็คือเชฟแดงตอแดงนะครับอยู่ที่บ้านเขาแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกับน้องๆเขาเลยดีกว่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเชฟเรียว
เชียร์จิบหาย แจ็คแพนเทอร์ โอ้ โอ้ ออกมาโป่ง
กลุ่มเราที่เราทำคลิปด้วยกัน
นี่ขอบอกว่าสักหน่อย
หน้าที่แต่ละคนทำอะไรบ้างเรียวก็เป็นเชฟ ลาเต้อะ กินอย่างเดียวเลยเหรอ แล้วอาเจีย วัตถุดิบทุกอย่างเราหาเองมาหมดเลยนะแล้วถ้าเกิดวันนี้เนี่ย
รู้สึกจะเสียวไงไม่รู้ดิ
วัตถุดิบเรามีไหมเนี่ย
แพนเทอร์2เชดเค
หาตอนนี้เลยนะ
ยึดไม่
ไป
แพนเทอร์2 มาทำอะไรตรงนี้
วันนี้ว่า
ไปไกลๆ เกลียดขี้หน้ามึง ไปไกลๆความทนทานเยอะก็ไม่ค่อยดีนะครับ นี่ไง คิดกูยิงมึงไม่ได้คิดกูยิงมึงไม่ได้
ได้ไหม ได้แล้วตัวลูกมัน
คิดว่ากูยิงมึงไม่ได้
ใส่เลย
กูรู้ใต้ท้องยิงได้เหมือนกันแหละ แต่ใต้ท้องมันเตี้ยแค่นั้นแหละ ตายครับตายตายไหม ตายไหม ตายครับแพนเทอร์2แพนเทอร์2ดับอนาถครับ
กินสดได้ปะ
แพนเทอร์2ดับอนาถเดี๋ยวผม
ลองอยู่วันเนี้ย
ขออันนี้สักครู่นะครับแบบรอสักครู่
ช่วยไปควงกลับบ้าน
โอเคมาละ นี่ครับ ไฟเรานี่บุกอย่างเดียวครับบุก ไฟเราไม่แค่คำว่าบุกครับ ไฟไม่มีคำอื่นนะครับ บอกคำเดียวกูบุกอย่างเดียวไม่สนใจอะไรละกูตายตาย ตายก็ตายตายแต่ขอให้มีศักดิ์ศรี กูท้ายรถมึง นี่กูเจ็บเย็ดแม่ ไอ้ทางอเมริกันหัวคุย ไอ้หัวคุย ไอ้หัวคุย ไอ้สัตว์ไปลงนรกซะมึง ไอ้เวน หนู AT 15 AT 15ยึดเค ทั้งเชียเลยเนี่ย
มีวัตถุดิบอะไรบ้างที่เราเตรียม
อู้ไทเกอร์ เออ เออ ยิงไทเกอร์ได้เฉย เออ แตกสีไป เฮ้ยนอนนี้ ไม่เชื่อคันนี้ว่าเพื่อนกูเล่นว่ะ อะไรละมึงอะ ชนแม่ม ตายไฟเวน ชูปืนขึ้นครับ ชูปืนขึ้น ชูปืนขึ้นแล้วหมุนนะครับทุย ไม่ใช่ครับ โอเคครับก็ได้ตังค์กลับมาอยู่ได้เข้าใจ1,000นะครับ ไม่ได้1,000วะพอดีเป๊ะเลย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มารีวิว IS นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ เพียงแค่นี้ครับถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย ลาด้วยภาพของ IS สวยงาม